15 คนเนี่ยมันแข่งกันดุเดือดมาก แล้วก็มีอีกหนึ่งรอบการตัดสินที่หลาย ๆ คนบอกว่าหินที่สุด แล้วก็ เหนื่อยที่สุด <laughs> นะครับและที่สำคัญทุกคนบอกว่าทุกคนเต้นผิดไม่มีใครจำได้หมด นั่นคือการแข่งขันแบบ routine นั่นเอง routine นี่คืออะไรครับ ให้ใครอธิบายดี อ่ะ ดอมจัดไป
Routine คือการเต้น street dance ครับ คือทุกอย่างมาผสมผสานกัน
อืม
รายการ create ท่าออกมามีทั้งฮิปฮอป popping rocking jazz contemp ครับ
อืม ซึ่งรอบนี้ได้ข่าวว่าจะมีการสอนให้ดูก่อน แล้วทุกคนจะไม่รู้มาก่อนว่าไอ้ท่านี้เป็นท่ายังไงเราต้องเต้นแบบไหน แต่ทุกคนต้องดูแล้วเต้นเลย
ก็
รอบ
ก็จะมีสอนบ้างนะครับ
สอน
อือฮึ
สอนก่อนแล้วค่อย พาเต้นประมาณ4รอบ แล้วก็ให้เต้นเองตามจังหวะเพลงครับ
อือฮึสี่รอบเสร็จปุ๊บทุกคนมาลองรวมกัน แล้วก็เข้าทีมแข่งเลย
ใช่
วินาทีแรกที่เห็นท่ามันยากไหมฮะท่า
มันก็ดูสนุกดีนะ
สนุกดีพวกเราเป็น
ครับ
street dance น่าจะโอเคอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่เสมอไปครับถ้าเกิดมันไม่ใช่สไตล์เราอย่างเงี้ย
ฮะ มันจะเต้นยาก
ใช่มันก็จะเป็นแบบเก่งๆอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึถึงแม้ว่าท่ามันจะไม่ได้ยากขนาดนั้นก็ตาม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เราสองคน เป็น jazz dance กับ contemp มีปัญหาไหมครับ กับเจอ street dance แบบสดๆ ตรงนี้
ก็มีนิดหน่อยครับ คือเรา ไม่ได้ฝึกมาโดยตรง แล้วพอเราไปเต้นมันก็จะแบบ ไม่ถนัด
ขัดขัดเขินเขินถูกไหมฮะ
ครับ
กรรมการเขาจะให้ทั้ง 5 คนนี้นะฮะให้เขาผู้แข่งขันทุกคนเนี่ย แยกกันไปอยู่แต่ละทีม แล้วแต่ละทีมเนี่ยจะออกมาเต้นพร้อม ๆ กัน และในทีมนั้นใครโดดเด่นที่สุดก็จะถูกให้คะแนนและก็เข้ารอบไป ทั้ง 5 คนนี้อยู่ทีมเดียวกันไหมครับ
ไม่ไม่
ไม่ครับ
ไม่เลยถูกไหมอยู่คนละทีมเลย เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะจำท่าไม่ได้บ้าง เต้นผิดบ้าง ทุกคนจะต้องมีความโดดเด่นพอที่จะให้กรรมการดู อย่างดอมเองเนี่ย จำท่าได้หมดไหม
ไม่หมดครับ แต่ดอมใช้หลักการแก้ไขสถานการณ์ ถ้าเราจำท่าไม่ได้ เราก็ต้องใส่ท่าเต้นลงไป ไม่ให้เรายืนอยู่นิ่ง
อืม อือฮึ
ให้แบบ happy ตลอด ให้กรรมการดูสนุก
คือในใจนี่ฝนตกแล้วนะ
สนาน
แต่หน้าเรายังแบบว่าแดดออกดอกไม้บาน
alert <laughs>
เออฮะเจี๊ยบเหมือนกันว่าลูก
เหมือนกันค่ะ
เต้นได้หมดไหม
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ
อือฮึ
ถ้าจำได้ก็เต้นขึ้นมา ถ้าจำไม่ได้ก็ใส่ท่าอื่นไปเลยค่ะ
<laughs> คือเรา create เอง
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องมีจังหวะที่แต่ละคนมีท่าแปลกๆออกมา กิจตอนที่ลืมท่าเราเต้นอะไรออกมาครับ
ส่วนมากผมจะเป็น ลืมจังหวะมากกว่าครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ท่าก็รวนเลย
อือฮึ
<laughs> ก็คือจะเป็นประมาณตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเขาจะมีนับ5
ครับ
6 7 8อะไรก่อนอย่างงี้แต่ว่าผมไปเริ่มท่าก่อนเต้นก่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมท่าออกมาแล้วจังหวะยังไม่เริ่มเลย
ใช่ <laughs> ก็เลย มั่วเลย
แต่ท่าที่โอเคอยู่
<laughs> ก็โอเค
มีปัญหาแค่จังหวะนะ
ใช่
ครับผมแพ้มาลูก
ค่ะก็
เต้นผิดบ้างไหม
ลืมค่ะลืมท่าแล้วก็เต้นไม่ลงนิดหน่อยก็เลยเต้นฟรีสไตล์ไปค่ะ
อ่า ฟรีไปเลยทั้งเพลงเลยเหรอ
ไม่ค่ะก็ประมาณ48อะค่ะที่เขามีก็
อือหือ
ตอนหลังๆเขาให้ฟรี
อือหือนั่นแปลว่าคือทุกคนเนี่ยอาจจะต้องมีลืมท่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วฟิตก็ลืม
อ้าว ลืม
เต้นผิดไหม
ผิดนะ
ผิดด้วยจังหวะนั้นก็เลย
เลย
beatbox ใส่เลย
คงไม่มีใครได้ยินแต่ว่า
<laughs>
ผมก็ใส่มั่วนะฮะ
ครับ
ครับ
นั่นแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะกรรมการเขาคงไม่ได้ดูที่ความจำอย่างเดียวแล้วก็ความรวดเร็วในการเต้นท่าให้ได้แต่ว่ามันดูที่ไหวพริบ แล้วก็การแก้ปัญหานี่คือสำคัญมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่า The show must go on บนเวทีใครจะตายไม่ได้ทุกอย่างต้องดำเนินต่อไป ถูกไหมฮะ
โอ้
ณวินาทีนั้นเนี่ย แต่ละคนคิดอะไรอยู่ฮะคิดว่าตัวเองจะได้เข้ารอบไหม
โห คิดว่าเราแย่แล้วตอนนั้น
แย่แล้ว
เราจำท่าไม่ได้เลย
เข้า ICU ด้วย
เขาไอซียูด่วน กิจเป็นไงตอนนั้น
ก็กดดันครับก็ไม่พูดอะไรแต่ว่าก็ บ่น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 อะไรไม่รู้อะตอนนั้น
มันบ่นให้ผมว่าโอ้โหกูแย่แล้ว
<laughs> บ่นไปแล้ว
นั่นแปลว่าทุกคนจะต้องวิตกมากคือเราเห็นคนอื่นเต้นด้วยคนอื่นเต้นเป็นยังไงบ้าง
คนอื่นเขา
เต้นเก่งทุกคนค่ะ
ดี
เต้นเก่งทุกคนครับ
อ่าฮะ คาดหวังไหมฮะว่าจะได้มาถึงรอบนี้
ก็คาดหวังนะ
เน้นๆ
นิดๆพอวินาทีที่กรรมการประกาศผลออกมาว่า เราได้เข้ารอบ เบรกแรกเราถามไปแล้วนะว่าพูดว่าอะไร อยากรู้ว่าตอนนั้นแต่ละคนทำหน้าไงฮะ
ทำได้แบบนี้แหละ
แบบนี้แหละ
แบบฮะอะไร จริงไหมแล้วก็แบบโยนกระเป๋าครับแล้วก็ขึ้นไปเอาเสื้อก็แบบดีใจ
นั่นแปลว่าเสื้อที่คนใส่อยู่ตอนนี้เนี่ย จะต้องได้รับเฉพาะผู้ที่ได้เข้ารอบเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ใช่
ถูกไหมครับและหลังจากนี้เนี่ยภารกิจสำคัญของพวกเขาทั้ง5คนนี้นะครับจะไปรวมตัวกับอีก10คนที่มาจากกรุงเทพมหานคร แล้วก็เข้าร่วมในเรียลิตี้ของเรานะครับกับ MoreThanDance ซึ่งจะเริ่ม on air วันที่ 7 มีนาคมกว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยวันนั้นทุกคนจะต้องพร้อมแล้วที่จะมาแสดงความสามารถให้คนทั้งประเทศได้ดูกัน จากนี้จนถึงวันที่ 7 แต่ละคนจะเตรียมตัวยังไงกันบ้างครับ อ่ะถามฟิกก่อนแล้วกัน beatbox เพิ่มไหม
อ๋อ อันนี้คงไม่เกี่ยวกับการเต้นแต่ว่า ก็คงจะเต้นมากขึ้นนะครับก็คงจะโทรหากิจเพราะว่าอยู่จังหวัดเดียวกันนะครับคง
อ่า ครับ
ไปซ้อมเต้นด้วยกันน่าจะช่วยอะไรเงี้ยเรียนรู้
อือหือ
การเต้น
จากคนละจังหวัดนี้
จากเขา
เรา3คนกับด้านหลังนี้จะมีการแลกเปลี่ยน แนวคิดหรือว่าท่าทางสไตล์กันบ้างไหมฮะ
ก็อาจจะมีบ้างค่ะ
อือหือ
ก็แชร์กัน ในแต่ละท่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ ของดอมได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้คือมีปัญหาเรื่องสอบด้วย ใช่ไหมครับตอนนี้มีปัญหาไหม
ครับ ไม่ละครับ
ฟรีแล้วนะครับการเตรียมตัวที่คาดไว้จะทำยังไงบ้าง
ก็คงจะต้องซ้อม จากซ้อมหนึ่งเป็นสองเท่า
อือฮึ
เพื่อจะเข้าบ้านให้แบบ balance กับคนอื่นถ้าเราแบบไม่ได้เรื่อง street เราต้องไปเพิ่ม street เข้ามาครับ
อือฮึนั่นคือ up ทุกอย่างที่เป็นเรื่องของศาสตร์ของการ dance ถูกไหมครับอย่างแพมล่ะลูก
ก็จะไปฟิตร่างกายให้แข็งแรงขึ้นนะคะ
อ่าฮะตอนนี้หนูดูแบบง่วงมากนะฮะ หนูว่าเต้นจนพลังหมดแล้ว
เพราะว่า เวลาเต้นเนี่ยก็ถ้าเต้นไปนานๆก็จะเหนื่อยง่ายอะค่ะก็ต้องทำให้แข็งแรงมากขึ้น
อือฮึ ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมเรารู้สึกไหมว่าผู้หญิงกับผู้ชายนี้มันจะ สูสีกันไหมหรือว่ามีปัญหาความแตกต่างไหม
ก็ผู้หญิงก็จะเหนื่อยง่ายกว่าผู้ชายค่ะผู้ชายก็จะแข็งแรงแล้วก็เต้นได้เรื่อยๆ
อือฮึ อือฮึเพราะฉะนั้น อย่าเต้นเยอะมากนะกิจฟิต
เป็นใครครับ เต้นเยอะเกิน
<laughs> เออเจี๊ยบเราอยู่ขอนแก่นขอนแก่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลกรุงเทพแล้วบางครั้ง ชมรมเต้นก็ไม่เยอะเท่าเด็กกรุงเทพ เรามองว่าเรามีความเสียเปรียบได้เปรียบยังไงบ้างไหมฮะกับการที่เราอยู่ต่างจังหวัดแล้วอีก10คนอยู่กรุงเทพมหานคร
ก็ไม่เลยค่ะค่ะก็ ที่อยู่โรงเรียนมันก็จะมีศูนย์ทูบีค่ะ
อือฮึ
ค่ะเราก็จะเรียนได้จากนั่นค่ะ
อือฮึ
เราก็จะ มันจะมีครูมาสอนแล้วก็ท่าเราก็จะได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะทักษะเราก็อาจจะได้เหมือนเขาบ้างอะค่ะ
อืมคือเจี๊ยบนี่ต้องบอกว่าเป็นคนที่เรียนรู้จาก YouTube นะฮะแล้วก็จาก
ค่ะ
Facebook จากทุกอย่างที่สามารถเรียนรู้ได้อย่างดอมเองมีวิธีการฝึกซ้อมหรือว่าการเรียนยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
ดอมนี้เรียนเป็นเกรดครับ
อือฮึอยู่ในคลาสเลย
อยู่ในคลาส
อือฮึ
ครูเขาก็จะสอนวิธีการจำท่าแล้วก็การ create ท่าขึ้นมาเองครับ
อือฮึเอาล่ะก่อนที่เราจะไปถึงวันที่7มีนาคมที่จะได้ดูพวกเขาโชว์ความสามารถแล้วก็ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นในบ้านที่จะมีเวิร์กช็อปต่างๆมากมายเนี่ยนะฮะ ให้แต่ละคนฝากความเป็นตัวเองถึงเพื่อนๆทางบ้าน คนละประโยคสั้นๆแล้วกัน นะอ่ะเริ่มจากกิจก่อนแล้วกัน
ก็ สำหรับผมนะครับก็ คงจะเป็นประโยคที่มันทำให้ผม ลุกขึ้นสู้ตลอดเวลา
อือฮึ
มันก็คือ ประตูโอกาสเปิดให้สำหรับทุกคนเสมอถ้าเกิดเราพยายามครับ
เท่มากนะฮะอ่ะเจี๊ยบบ้างลูก
ค่ะก็ถ้าเราพยายามนะคะหรือเราไขว่คว้ามันเราก็จะได้มันมาค่ะเราต้องทำให้เต็มที่ค่ะ
ฟิตครับ
ครับก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบครับ ก็มันทำให้เรามีความสุขอะไรอย่างนี้ก็ทำไปครับ ครับ
ครับแพมครับ
ค่ะก็ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะก็เราก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีค่ะ
นี่ดูรักการเรียนนะฮะมีความสามารถดอม
ของดอมครับรักในการเต้นและมีความสุขกับมันครับและเราจะไม่เหนื่อย
นี่และทีนี้นะฮะต้องขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 5 คนมากๆที่ก้าวมาถึงรอบนี้ได้ และเขาจะเป็นอย่างไรในวันที่ 7 มีนาคมที่จะถึงนี้ อย่าลืมติดตามเชียร์เขาก็แล้วกันครับ วันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้ง 5 คนด้วยนะครับ ต้องบอกว่านี่คือตัวอย่างของเยาวชนไทยที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ตามหาฝันของเขามากนะครับก็แล้วกันครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง 5 คนมากๆขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับ
และวันนี้นะครับผมพัตโตกกับ MoreThanDance ลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ